ครับเดี๋ยววันนี้ จะไปฉีดวัคซีนกันนะครับ เข็มแรกวัคซีนโควิด -19 นะครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่ถึงคิวนะครับ หรือว่าอาจจะกลัว เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็อาจจะ อัดสักคลิป2คลิปนะครับ ถ้าอาการปกติ แต่ถ้าไม่ปกติก็จะอัดอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปชมกันครับ วิธีปฏิบัติตัวนะครับ ก็ทั่วๆไปที่เขาคุยกันก็คือ 1 เลยพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ 2 เนี่ย ก็ อะไรนะ ห้ามกินกาแฟนะครับ ชากาแฟ 3 นี่ก็คือ3 นี่อย่าออกกำลังกายหนักนะครับ แล้วก็ 4 นี่ดื่มน้ำให้เยอะๆ ผมเข้าใจว่าดื่มน้ำให้เยอะๆเนี่ยเพื่อให้เลือดในร่างกายเนี่ย มันไหลเวียนดีนะครับ ก็อาจจะเป็นผลดีก็ได้ ตอนฉีดวัคซีนนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบเทคนิคทางการแพทย์เหมือนกัน ก็ปฏิบัติตามครบทั้ง 4 ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตรวจวัดอุณหภูมิตัวเองก่อนนะครับ ก่อนไปดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ นี่ไปเอามาละ36.7 นะครับ 36.7 ถ้าเป็นหัวกับ 37.2 ทำไมหัวร้อนกว่า 37.1 แต่ถ้าเป็นคอ 36.8 พอดีผม ปิดพัดลมอยู่ในห้องนะครับ เลยค่อนข้างร้อนนิดนึง โอเคครับ สรุปก็คือมันยังเขียวนะครับ อุณหภูมิปกติ คราวนี้เราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฉีดวัคซีนกันครับ ครับผมตอนนี้กำลังไปนะครับ ก็พยายามใส่เสื้อที่มันถกง่ายๆหน่อยนะครับ เนี่ยก็คือเขาจะฉีดที่แขนนะครับ แล้วก็อย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ เพื่อให้เขาสามารถตรวจสอบได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ
อันนี้ไปฉีดก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าจะได้วัคซีนยี่ห้ออะไร ก็ให้ฉีดอะไรก็ไปครับ ถือว่าดีครับ ก็พยายามไปก่อนนัดสักครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมก็ไปก่อน ชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมคงไปที่ฮอลล์ชั้น 5 ชั้น 6 อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ
เขาให้เดินตรงมาตรงนี้นะครับ ไม่ได้ไปที่ VCC Hall นะครับ แล้วเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 3 เดินมาตรงบริเวณเสริมความงามนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยบอกชั้น 3 นะครับ
นี่ครับที่ลานจอดรถชั้น 3 นะครับ จุดฉีดวัคซีน ครับตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปอัปเดตให้ที่บ้านแล้วกันครับ พอดีทุกอย่างมันเร็วมากเลย ผมก็เลยถ่ายอะไรไม่ค่อยได้ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ
ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศที่นู่นในแต่ละขั้นตอนนะครับ เพราะว่า แต่ละขั้นตอนจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะครับ แล้วก็ มันต้องเร็วนิดนึงนะครับ ถ้าเรามัวแต่ถ่ายมัวแต่แบบ ถ่ายคลิปมัวแต่อธิบายมันจะแบบทำให้คนอื่นเขาล่าช้าเขาอาจจะเดือดร้อนไปด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ แล้วก็มันจะรู้สึก เกรงใจคนอื่นด้วยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวจะขอมาสรุปที่บ้านให้ฟังแทนละกันนะครับ ก็มาสรุปกันนะครับ
วันนี้สรุปแล้วผมได้ Astrazeneca นะครับ ตอนแรกไปก็นึกว่าจะได้ซีโนแวคชัวร์ๆเลยนะครับ จริงๆแล้วคืออะไรก็ได้นะครับ พอดีเจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาว่าได้ Astrazeneca ผมก็โอเคครับ แล้วก็สิ่งที่พลาดอีกอย่างหนึ่งวันนี้นะครับ ก็คือ ผมไปถึงเนี่ยผมก็ตรงดิ่งไปที่ เขาเรียกอะไร BCC Hall หรือเปล่าไม่แน่ใจของเซ็นทรัลนะครับ น่าจะชั้น 5 นะครับ ปรากฏว่า เขาไม่ได้ฉีดกันตรงนั้นนะครับ เขาจะทำลานจอดรถชั้น 3 นะครับ เป็นสถานที่ฉีดวัคซีนนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณไปแล้วที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ คุณไปที่ ชั้น 3 นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับว่า ช่องที่เข้าไปเนี่ย มันเป็นหน้าร้านอะไรนะครับ ก็เพื่อนๆจะได้ไปถูกกันนะครับ สิ่งที่ต้องใช้เลยนะครับสำหรับการไปก็คือ อย่าลืมเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ และก็ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ บัตรประชาชนใครที่ชิปการ์ดนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ หรือใช้ลำบากนะครับ รีบไปทำใหม่รอไว้เลยนะครับ เพราะว่าจะต้องใช้ชิปในการบันทึกข้อมูล ในขั้นตอนของการฉีดวัคซีนด้วยนะครับ สำหรับ ระยะเวลาทั้งหมดที่ใช้ในการฉีดนะครับ ผมลองดูแล้ว ครึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับ มีอยู่ 5 สถานีนะครับ แต่ว่าใช้เวลาไม่นานครับ ตอนผมไปก็ถือว่าคนไม่ได้เยอะมากด้วยนะครับ แต่ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ ที่อยู่ประจำสถานีเซ็นทรัลลาดพร้าวทุกท่านด้วยนะครับ มีเจ้าหน้าที่เยอะจริงๆ แล้วก็ บอกทุกขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับ คุณไปแบบไม่รู้เรื่องแบบผมเลย ไม่มีหลง ไม่มีสลับขั้นตอนแน่นอน สามารถไปได้ครับ เดินตามที่เขาบอกได้เลยครับ ก็ยังไงขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สำหรับอาการนะครับ หลังที่ฉีดเสร็จเนี่ย ประมาณแป๊บเดียวเลยนะครับ ผมจะรู้สึก อ่อนแรง ไปนิดเดียวเลยนะครับ ไม่เยอะนะครับ อ่อนแรงแล้วเหมือนจะวูบๆนะครับ ก็เป็นแค่แบบ 1-2 นาทีประมาณอาจจะ 1 นาทีเองนะครับ คือนิดเดียวจริงๆ เลยไม่รู้ว่าวิตกกังวลไปเองหรือเปล่านะครับ แต่ต้องบอกว่าตอนไปเนี่ย ผมไม่รู้สึกกังวลอะไรเลยนะครับ ก็ คิดว่า เขาให้ฉีดแล้วถึงวันนัดเราก็ไปฉีด มันก็เหมือนวัคซีนทั่วๆไปตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรือกังวลอะไร แต่พอฉีดเสร็จก็รู้สึก อ่อนแรงนิดนึง ประมาณ 1 นาทีอ่ะ แล้วก็อาการอื่นๆตอนนี้คือปกติมากนะครับ ไม่เจ็บบริเวณที่ฉีดเลยนะครับ ไม่รู้เห็นเปล่า ไม่เห็นมั้ง เนี่ยไม่มีเจ็บบริเวณที่ฉีดสักนิดเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีไข้ แล้วก็ไม่รู้สึกง่วง แล้วก็ไม่รู้สึกหิวเป็นพิเศษ คือต่อไปก็อาจจะต้องเฝ้าระวัง 2-3 วันแรกนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยว 2-3 วันแรกผ่านไปเนี่ย เดี๋ยวผมมาอัปเดตคลิปให้ดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เป็นอะไรก็ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ รอฉีด เข็มที่2ต่อไปนะครับ ก็ขอให้มันอย่าเป็นอะไรเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมอัปเดตเท่านี้นะครับ สำหรับ ทุกคนที่ ร่างกายพร้อมนะครับ พักผ่อนเพียงพอและร่างกายแข็งแรงอยู่แล้ว ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับ ไปฉีดกันเถอะครับ สำหรับผู้ใหญ่ที่ อาจจะมีบางท่านที่ยังกลัวอยู่นะครับ ก็จริงๆก็อยาก ชักชวนให้ไปฉีดกันนะครับ แต่ก็ เนื่องจาก ข่าววัคซีนมันเยอะเนาะ แล้วก็ ผลข้างเคียงที่ได้รับในแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะสบายดีแล้วคุณจะสบายดีเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่อยากพูดอะไรมาก เอาเป็นว่าถ้าคุณพร้อมใจพร้อมกายพร้อมคุณก็ไปเลยครับ ดูผมเป็นตัวอย่างวันนี้ผมไม่เป็นไรเลยครับ แล้วเดี๋ยวอีก 2-3 วัน ผมอาจจะมาอัปเดตครั้งหนึ่งสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ